สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตร ลองทำนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผม จะพาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยข้าวนะครับ ก็ ยังไม่ถึงเดือนดีนะครับพี่น้องครับ ก็ได้20กว่าวันแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงเดือนนะครับพี่น้องครับ ตาม ปกติมันก็ การหว่านปุ๋ยข้าวมันก็ต้อง ข้าว1 เดือนขึ้นไปนะครับพี่น้องครับมันค่อยจะเหมาะกับการหว่านนะครับ แต่ก็นี่ก็ใกล้จะถึงเดือนแล้วครับพี่น้องครับไม่เป็นไรนะครับ คือพอดีมีโอกาสนะครับวันนี้ก็ พายุก็จางไปแล้วนะครับ ก็ ผมหว่าน ใช้ปุ๋ย สูตร 16-16-8 นะครับพี่น้องครับผสมกับ เป็น ปุ๋ยสูตร บำรุงดินนะครับ เป็นสูตรปุ๋ยบำรุงดินนะครับผมผสม 16-16-8 บวก 9 เป็นธาตุอาหารรองนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สูตรปุ๋ย 16-16-8 นะครับผม ก็ไม่บอกยี่ห้อก็คงรู้นะครับพี่น้อง แล้วก็มี ปุ๋ยเป็น บำรุงดินนะครับพี่น้อง ส่วนผสมที่ใช้ก็ใช้อัตรา1 ต่อ 1นะครับพี่น้อง ง่ายๆ ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยาก1 ต่อ 1ไปเลย เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ หนักครับพี่น้อง ไปกันครับผม ตอนนี้ก็หว่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ ทั้งหมด แปลงนี้ก็ ประมาณ7 ไร่นะพี่น้องนะ ประมาณ7 ไร่และที่หว่านข้าวไปนี้ก็ประมาณ4 ไร่นะครับพี่น้อง แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เหลือไว้ดำนะครับ4 ไร่นี้ผมใช้ปุ๋ย2 กระสอบนะครับพี่น้องครับ ก็คิดว่าน่าจะพอ2 กระสอบนะครับผม มันก็จะประมาณตกไร่ละประมาณ20 กิโล เนาะ20 กิโลต่อไร่2 กระสอบก็เหลือๆนะครับพี่น้องกระสอบละ50 กิโล ปุ๋ยสูตรที่ใช้นะก็ 16-16-8 นะครับพี่น้องครับ เป็น สูตรมาตรฐาน ของกรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ คือดินก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับพี่น้องครับ บางทีมันก็เป็นดินเหนียวอยู่นะพี่น้องนะ ผมก็ไม่แน่ใจมัน เหมือนจะเป็นสามอย่างเลยนะ <laughs> แต่ทรายนะแน่ๆครับพี่น้องครับทรายก็เยอะครับ อายุข้าวก็หว่านมาได้20กว่าวันนะครับพี่น้องครับ น่าจะประมาณ25วัน สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้องครับ ก็พาพี่น้องมาหว่านข้าวนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ พูดผิดไป มาหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้องครับมาหว่านปุ๋ยข้าวนะครับ ก็หว่านมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับใกล้จะเสร็จแล้วละครับผม ยังไงก็คงต้องจบไว้ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ YouTube ก็เปลี่ยนกฎใหม่นะครับพี่น้องครับ รู้สึกว่า กว่าจะ ถึงเป้าหมายนี่ก็จะลำบากอยู่นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็ ช่วยๆดูๆกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเห็นได้ยินว่าจะมีโฆษณา เข้าเนาะ โฆษณาเข้าไม่ว่าจะ ได้ผ่านเกณฑ์หรือยังไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะมีเขาก็จะลง YouTube ก็จะเอาโฆษณามาลงนะครับผม ก็สำหรับคนที่ยัง ไม่ผ่านเกณฑ์อย่างผมนี่ก็คงจะลำบากนิดนึงนะครับผมพี่น้องครับ แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปครับผมพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามนะครับผมพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม